แล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เจ หกสามเก้า Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาฟังข้อสงสัยเกี่ยวกับเงิน หนึ่งพัน บาททำไมเงิน หนึ่งพัน บาทเราไม่ได้สักทีนานมากแล้วเนี่ย สองสาม เดือนแล้วไม่ได้สักทีเลยบางคนก็สงสัยผมก็สงสัยนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้ วันนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจะได้ยังไงเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าได้ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าจะได้ยังไงนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วกดไลค์ถ้าเกิดเห็นชอบคลิปนี้แล้วกดแชร์ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆผมปลูกข้าวนี่นะครับเนี่ยนะครับผมทำนาเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยทำนาตั้งเยอะเนี่ยลงทุนไปตั้งเท่าไหร่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยลง
ไหวไหมเนี่ย ทำไงทีเนี้ย ไปเลยค่ะ ไปเลย ทำไงต่อทีเนี้ย เอาอะไรเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หน้าดีกว่า สงสัยจะเลอะหมดเลย เอาไว้เดี๋ยวค่อยบอกนะครับ ว่ากระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์อ่ะเขามาพูดว่าไงบ้างนะครับ มาช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อยเร็วมะเขือ มะเขือมา เร็วเร็วเฮ้ย ถ่ายมะเขือ เร็วมาช่วยช่วยขึ้นไป ช่วยขึ้นไปเร็ว
รักกันเหลือเกิน
ไปไป
ระวังรถ ระวังรถ ระวังรถมะเขือ หน้าปลาแม่งจะเหลือ
เอาคร่าวๆนะครับกระทรวงพาณิชย์อ่ะได้บอกกับ คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับกับกระทรวงการคลังนะครับเขาได้บอกแล้วว่า ทำไมถึงล่าช้านะครับเงินหนึ่งพันบาท จำนวนยี่สิบไร่ได้คนละสองหมื่นเนี่ยเพราะว่างบประมาณตัวเนี้ยใช้งบประมาณถึง ห้าหมื่นล้านบาท ซึ่งกระทรวงการคลังอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินตรงไหนนะครับตอนนี้กำลังค้นหาอยู่ว่าเงินตัวเนี้ยจะไปเอามาจากตรงไหนเพื่อไม่ให้ผิดระเบียบของเขานะครับ จึงต้องรอไปก่อนแต่มีเงินจุดหนึ่งที่เราจะได้ภายในอาทิตย์หน้า หรืออีก วันอังคารหน้าหรืออังคารถัดไปนะครับ คือเงิน ประกันราคาข้าวนะครับซึ่งเราจะได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิข้าวปทุมหรือว่าข้าว ข้าวไอ้เจ้านะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับสามสี่อย่างนี้นะครับเราอาจจะได้ข้าวเหนียวด้วยนะครับ เราจะได้แน่ๆเลย แต่ว่า ต้องรออีกไม่เกินสองอาทิตย์ประกันราคาข้าวนะครับ ส่วน ที่ได้ <laughs> ที่ต้องรอแน่ๆเลยที่ต้องรอแต่ไม่ตกนะครับ <laughs> ต้องรอคือเงินช่วยเหลือ ค่าเก็บเกี่ยวและค่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ ไร่นั้นต้องรอไปอีกโอเคนะครับเข้าใจตามกันตรงนี้นะครับ โอเค <laughs> มาพามาดูท้องนาก็เลยต้องลงว่าเนี่ยพอดีมันเป็นช่องพอดีช่องปากปากบ่อพอดีนะครับ ผมนึกว่ามันเดินไปแล้วมันจะเป็นทางลืมมองนะครับดู พื้นนาแล้วครับ โอเค โอเคนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ บาย